อติเรกวัสสตังชีวตุ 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 ทีฆาโยโกโหตุอโรโกโหตุ ทีฆาโยโกโหตุอโรโกโหตุ ตุขิโตโหตุปรเมนตมหาราชา สัพพรมราชินี สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ปรเมนตมหาราชวรัสสะปรมามิยาสหภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
วตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต
ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เวลานี้สมควรแล้ว อาตมาภาพทั้งปวง ขอถวายพระพรลา แด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอถวายพระพร